กับเวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณ คณะสงฆ์ แปรแถวออกรับบิณฑบาต โปรดศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางมาร่วมกัน ใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่เข้าปริวาสกรรม ซึ่งในวันนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงทองสุขเจริญธรรมตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีปริยัติวราภรณ์ เจ้าคณะอำเภอโนนนารายณ์ ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ดูแลสังฆกรรม งานปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรม ปี 2566 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 10 ซึ่งมีคณะสงฆ์ในเขตอำเภอโนนนารายณ์ และจังหวัดใกล้ไกลเดินทางมาร่วมกิจกรรม มีคณะญาติธรรม อุบาสก อุบาสิกา จากหลายๆ พื้นที่ทราบข่าว ก็ได้หลั่งไหลมาร่วมทำบุญ ซึ่งการจัดกิจกรรม งานปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรม ศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงทองสุขเจริญธรรม จัดขึ้นทุกปี เริ่มตั้งแต่ วันที่ 15 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ได้รับแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วไป ที่ได้รับทราบข่าวสาร งานทางพระศาสนา ซึ่งการจัดกิจกรรมงานปริวาสกรรม ถือเป็นสิ่งที่ ควรให้การ สนับสนุน ให้การ อุปถัมภ์บำรุง มีพระภิกษุสงฆ์ มีสามเณร มีอุบาสก อุบาสิกา ที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม เข้ามาศึกษาหลักธรรมคำสอน ที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงทองสุขเจริญธรรมจัดขึ้น ได้กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากอาวาสต่างๆ มาให้ความรู้เพื่อเป็นวิทยาทาน โดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ชาวพุทธ ให้ความสำคัญได้เดินทางมาร่วม ฟังเทศน์ มาร่วมกันใส่บาตร มาร่วมกันถวายน้ำปานะ ถวายกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ ถือว่าเป็นกิจกรรมงานขับเคลื่อนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ พระภิกษุสงฆ์ท่านออกรับบิณฑบาต ภายในสถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงทองสุขเจริญธรรม ซึ่งมีคณะ ญาติธรรมอุบาสกอุบาสิกา ได้หลั่งไหลกันมาร่วมทำบุญ การจัดงานเข้าอยู่ปริวาสกรรม ตามวัดต่างๆและสำนักสงฆ์ต่างๆ ทุกทั่วภาคของประเทศไทย ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลายสถานที่ เห็นความสำคัญเป็นอย่างมากในส่วนของงานปริวาสกรรม จึงมีศรัทธาจัดงานปริวาสกรรมขึ้นเป็นประจำทุกปี ภายในวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม แสงทองสุขเจริญธรรม ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ จะมีขึ้นในทุกปีระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม มีพระภิกษุ ทั่วทุกสารทิศ ได้เข้ามาประพฤติปริวาสเป็นจำนวนมาก รวมทั้งยังมีสามเณร อุบาสก อุบาสิกา ได้เข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยเป็นจำนวนมาก ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะสงฆ์อำเภอโนนนารายณ์โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูศรีปริยัติวราภรณ์ เจ้าคณะอำเภอโนนนารายณ์ ว่าการจัดงานทำสังฆกรรมงานปริวาสกรรมนี้จะยังประโยชน์ต่อพระภิกษุสงฆ์ และผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ซึ่งกุศลธรรมทั้งมวลที่คณะสงฆ์ ผู้มีส่วนร่วมในการจัดงาน ได้มีเจตนากระทำแล้วนี้ ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อยังประโยชน์เกื้อกูลต่อพระพุทธศาสนาสืบไป สำหรับฆราวาสญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้มีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาแล้ว ถือว่าพวกเราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ ได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา และประโยชน์และวัตถุประสงค์ของการจัดงานปริวาสกรรม ก็เพื่อหนึ่งเพื่อดำรงพระธรรมวินัยให้ยั่งยืน เพราะมีครูบาอาจารย์มาให้ความรู้ทางธรรม ทางด้านปริยัติ และการปฏิบัติ ประการที่สองก็เพื่อเป็นการอนุเคราะห์กุลบุตรที่บวชมา และต้องการชำระสิกขาบทหรือว่าศีลให้บริสุทธิ์ ประการที่สามก็เพื่อเปิดโอกาสให้นักปฏิบัติธรรม ได้เจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา และประการที่ 4 เพื่อเป็นการรวมพระภิกษุสงฆ์ ต่างถิ่นต่างอาวาส ได้มารวมกัน บ่งบอกถึงความสามัคคีในหมู่สงฆ์ว่ายังมีความแน่นแฟ้นดีอยู่ เป็นนิมิตหมายแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนา ดังครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแสวงหาทางออกอย่างพวกเธอนี้ประเสริฐแท้ การแข่งแย่งกันเป็นใหญ่เป็นโตนั้น ในที่สุดทุกคนก็รู้เอง เหมือนแย่งกันเข้าไปสู่กองไฟ มีแต่ความรุ่มร้อนกระวนกระวาย เสนาบดีดื่มน้ำด้วยภาชนะทองคำ กับคนจนดื่มน้ำด้วยภาชนะที่ทำจากกะลามะพร้าว เมื่อมีความพอใจ ย่อมมีความสุขเท่ากัน นี่เป็นข้อยืนยันว่า ความสุขนั้นจะอยู่ที่ความรู้สึกทางใจเป็นสำคัญ อย่างพวกเธออยู่ที่นี่มีแต่ความพอใจ แม้กระท่อมมุงด้วยใบไม้ มิใช่คนใหญ่คนโต แต่เป็นคนที่รู้สึกว่า ชีวิตของตนมีความสุขสงบเยือกเย็น ปราศจากความเร่าร้อนกระวนกระวาย ปริวาสเป็นชื่อของสังฆกรรมประเภทหนึ่ง ที่สงฆ์จะพึงกระทำ ซึ่งในปัจจุบันนี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งการอยู่ปริวาสเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าการอยู่กรรม จึงนิยมเรียกรวมกันว่าปริวาสกรรม ฉะนั้นวันนี้เราชาวพุทธทั้งหลาย มาร่วมกันเผยแผ่ ศีลธรรม ให้ดำรงคงอยู่ กับพระพุทธศาสนากับสังคมต่อไป ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับอุบาสกอุบาสิกา ผู้มาให้ทาน มีการรักษาศีลมีการเจริญภาวนาในเบื้องต้น และวันนี้ เรามีโอกาสได้มาร่วมกันฟังธรรม นั่นก็คือหลักธรรมคำสอน ทางพระพุทธศาสนาที่จะดำรงคงอยู่คู่พระพุทธศาสนาต่อไป ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่มีจิตเลื่อมใสใจศรัทธา ได้เป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหาร ถวายน้ำปานะ ถวายกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม แด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นด้านแม่ครัวก็ดี ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดี ในหลายภาคส่วน ที่ให้การสนับสนุน ให้ความอนุเคราะห์แด่พระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาร่วมเข้าอยู่ปริวาสกรรม หลายท่านมาจากต่างจังหวัด ในหลายพื้นที่ทราบข่าวว่า ศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงทองสุขเจริญธรรม ป่าช้าบ้านโนนสั้น หนองใหญ่ ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ได้มีการจัดงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรม ประจำปี 2566 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 10 เริ่มวันที่ 15 ธันวาคม ถึง 25 ธันวาคมของทุกปี จึงได้พร้อมเพรียงญาติพี่น้อง สายบุญสายศรัทธา เดินทางมาร่วมกันปฏิบัติธรรม เดินทางมาร่วมกันถวายจตุปัจจัยแด่คณะสงฆ์ ขออนุโมทนาไปยังผู้ที่ปวารณาแจ้งเป็นเจ้าภาพ ร่วมถวายจตุปัจจัยตั้งแต่งานเริ่มวันที่ 15 ถึงวันที่ 25 และขอประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ที่ยังไม่ได้มา หากมีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญ ก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันและก็เวลา สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามมายังศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงทองสุขเจริญธรรม ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆ ท่านที่เดินทางมาร่วม และอนุโมทนาบุญไปยังผู้ที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามรับชมรับฟังการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา หรือว่าการเผยแผ่กิจกรรมงานบุญ ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบและร่วมอนุโมทนาบุญโดยทั่วกัน ขออนุโมทนา